สำหรับคุณผู้ชมหรือน้องๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจของเล่นถูกลิขสิทธิ์แท้จากคุณบูมนะครับก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ skibiditoilet.shop/guywalker นะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องของเราได้เข้าร่วมพันธมิตรกับคุณบูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหรือก็คือเซลล์ขายของเล่นนั่นเองนะครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือกล่องพัสดุที่ผมเป็นคนสั่งมานะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันมีของเล่นจากคุณภูมิอยู่นะซึ่งก็มีทั้งหมดด้วยกัน3กล่องนะครับนี่เดี๋ยวยกให้ดูเลยนะมีแต่กล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อันนี้กล่องแรกนะเบาแปลกๆไม่รู้อะไรอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องที่2กล่องนี้น่าจะหนักสุดละเนี่ย แข็งโป๊กไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับผมปึ๊บนี่ อันนี้เป็นกล่องที่3นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะกล่องโคตรใหญ่นะครับมาส่งเร็วมากอย่างที่บอกเลยว่าเวลาในการจะส่งเนี่ยแค่แบบอาทิตย์2อาทิตย์ก็ของมาถึงบ้านแล้วนะครับรวดเร็วนะรอบนี้เนี่ยผมสั่งจาก Amazon นะครับถ้าเกิดสั่งจากเว็บคุณบูมเนี่ยรอกันเป็นเดือนนะเดือน2เดือนนู่นน่ะกว่าจะมานะครับสั่งจาก Amazon แป๊บเดียวถึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเรามาแกะกล่องที่เบาที่สุดกันก่อนเลยนะซึ่งมันจะมีกล่องหนึ่งนะครับที่มี FC นะครับผมเขาฝากซื้อนะจะเป็นตุ๊กตาสุ่มนะครับมันเป็นถุงสุ่มตุ๊กตา มันจะมี4ตัวเป็นตุ๊กตา Cameraman Speakerman Skibidi Toilet แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งวะ จำไม่ได้เลยเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาตัวนั้นนะครับผมโอเคกรีดเลย ซึ่งใช่จริงด้วยนะครับเป็นตุ๊กตานะครับนี่ มาแล้วแทม นี่ เอาเรื่องจัดถุงโคตรใหญ่เลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะมีตุ๊กตา4ตัวนะครับมี ไหนวะ Speakerman ใช่ไหมมี Cameraman อ๋อ Skibidi Toilet แล้วก็ TV Man นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีตัว Secret หรือเปล่านะแล้วก็อีกถุงหนึ่งก็คืออันนี้นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเคลียร์โต๊ะเสร็จแล้วนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเรามาเปิดของที่อยู่ข้างในกันหน่อยดีกว่าว่าน้องคนนี้เขาจะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับซึ่งก็ เนี่ยมี4ตัวด้วยกันใช่ไหมขออย่างเดียวเลยนะขออย่าได้ตัวซ้ำแค่นั้นพอนะครับถ้าเกิดได้ตัวซ้ำเนี่ยแปลว่าดวงผม <laughs> ดวงโคตรซวยเลยนะเดี๋ยวผมจะพยายามแกะแบบปันนี่นะครับเพราะว่าน้องเขาอยากให้ผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยแกะออกคลิปนะครับจริงๆอ่ะผมบอกเขาแล้วแหละว่าผมเนี่ยดวงไม่ค่อยจะมี เอาไปแกะเองดีกว่าไหม น้องก็บอกก็เป็นไรพี่แกะได้เลย โอเคก็ตามคำขอนะครับผม โอเคพยายามแบบแกะให้ซองมันแบบ ตื่นเต้นว่ะ กลัวได้ตัวซ้ำเนี่ย <laughs> ขออนุญาตแอบดูก่อนข้างในตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ หัวเทาๆแบบนี้ไม่ทีวีก็ Speakerman แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีวีว่ะ3 2 1ฮึบ พาม TV Man โอเคตัวแรกถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผม อุ้ยน่ารักเลยนะดูดิ ตัวใหญ่มากอ่ะนี่มือผม ดู แบบโอ้โหเอาไปวางโชว์หน้าโต๊ะคอมอะไรก็ถือว่าน่ารักเลยนะ แล้วดูเสื้อผ้าดิ <laughs> ดูเสื้อผ้าน้องดิโอ้ยขาดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะไม่มีอะไรชำรุดนะถือว่าโชคดีไปนะครับส่วนเสื้อเนี่ยเสื้อมันอาจจะเปิดได้บ้างนะครับผม เพราะเขาไม่ได้เย็บมาจนหมดนะเห็นปะโอเคส่วนเสื้อด้านข้างเขาจะเย็บติดไปกับตัวตุ๊กตาเลยนะครับ เราไม่สามารถถอดได้นะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียว กับตุ๊กตาเลยนะครับถ้ายังไงเนี่ยก็อ่ะอันนี้ตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราวางไว้ ตรงไหนดีเอ่ยต่อไปครับผมซองที่2หวังว่านะขออนุญาตจับดูก่อน ขออนุญาตคำดูก่อน ไอตัวนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็น Speakerman นะครับ จากสัมผัสของผมเดี๋ยวผมจะเริ่มกรีดซองเลย ตื่นเต้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันเสียงหลงเลยปึ๊บกลิ่นแปลกๆอ่ะขอดมกลิ่นก่อนนะ <laughs> กลิ่นมันไม่เหมือนแบบของเล่นบ้านเราอ่ะคุณผู้ชมผมว่าใช่ว่ะขาวๆนะไม่ใช่ทีวีอย่างแน่นอน โอเคเรามาลุ้นไปพร้อมกัน คิดว่าเป็นตัวอะไร3 2 1ฮึบ ปับ เอ้า พลิกล็อกว่ะ Cameraman ทุกคน เอาเรื่องเนี่ย ดูดีกว่าทีวี <laughs> ดูดีกว่า TV Man เยอะเลยนะครับเสื้อผ้าเนี่ยดูดิเสื้อผ้าเขามีหลายชิ้นนะเนี่ยเสื้อผ้านะครับผมเหมือนกันตัว สูทตรงนี้นะครับถูกเย็บติดเข้ากับ ตัวตุ๊กตานะแล้วก็มีชายเสื้อนะครับที่ยื่นยาวออกมาเป็นอิสระจากตัวตุ๊กตานะครับซึ่งส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะเป็น Cameraman สูทเทานะครับเหมือนไม่มี character ที่อยู่ในไอ้นี่เลยนะที่อยู่ในซีรีส์อ่ะแล้วดูข้างหลังดิอันนี้คือข้างหลังนะคืออะไรก็ไม่รู้นะครับมีปุ่มด้วยส่วนนี้คือข้างหน้านะครับผมนี่เป็นไงก็ถือว่าน่ารักดีนะครับสำหรับ2ตัวนี้แต่ว่าเสียดายไปนิดนึงนะครับที่ผมไม่ได้สั่งตุ๊กตามานะถ้ารู้ว่าน่ารักแบบนี้เนี่ยผมน่าจะสั่งมาแล้วทั้งหมด4ห่อด้วยกัน <laughs> แต่ไม่ได้สั่งนะครับอันนี้เป็นของน้องเขา FC ผมฝากซื้อมาโอเคเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยผมเก็บตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องถัดไปกันต่อเลยนะครับโอเคต่อไปนะครับผมขออนุญาตเป็นกล่องนี้ก่อนนะเป็นกล่องที่มีน้ำหนัก หนัก เป็นระดับ2นะครับของการสั่งของในรอบนี้นะ ถ้าไงเนี่ยเรามาลงคัตเตอร์ใบมีดแล้วก็กรีดเปิดกล่องกันเลยนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ยรอเปิดพร้อมคนดูเลยนะครับผม รอเปิดพร้อมน้องๆนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเสียดายนะครับว่ารถ รถบังคับกับโดรนไม่ได้มาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันต้อง pre-order นะ ใช้เวลานานพอสมควรแหละผมว่า ช่วงปีหน้าน่าจะได้ดูกันนะครับคลิปรีวิวซึ่งถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีเงินไปสั่งของเล่นมารีวิวอีกนะ แหมช่วงนี้ เรายิ่งแบบ ไม่ค่อยมีตังกินข้าวซะด้วยเรียกว่ากรอบมากนะครับช่วงนี้ ใช่เลยเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บนะครับอันนี้ก็คือโถส้วมยักษ์ที่ผมสั่งไป นะ นี่แทนคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยววางก่อนเลย มีอะไรอีกบ้างปะ ไม่มีแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นแค่ใบเสร็จจาก Amazon นะครับเนี่ยเห็นไหมมี Amazon เขียนอยู่เดี๋ยวเรา วางกล่องนี้แล้วเรามาดูของที่อยู่ข้างในนี้กันดีกว่า ว้าว เปิดออกมา ทิ้งตรงนี้เลย แล้วก็ยังไงเนี่ยแล้วผมต้องเปิดมันยังไงเอ่ย ตอนนี้เขาซีลพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ใหญ่มากอะ่ะ <laughs> ใหญ่พอๆกับตุ๊กตาแบบ2ตัวเมื่อกี้เลยนะขนาดอะ แต่จริงจากที่ผมดูคลิปรีวิวอะผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ผิดคาดนะครับขนาดเล็กกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ยังไงเนี่ยผมต้องแกะอันนี้ด้วยเหรอ อะไรอะ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม3ตรงนี้ข้างล่างเขามีปุ่ม3 2 1ปั๊บ skibidi dop dop yes yes อะไรวะเนี่ย อันนี้พลาสติกมีอะไรเอาใหม่ขออีกรอบ ฮึบ3 2 1กรึ skibidi dom dom yes yes ปัญญาอ่อนเกินมาแล้วตัว โอเค ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ว่างเปล่านะครับแต่ผมสัมผัสได้ว่า ข้างในแบบโถส้วมมันอะมันรู้สึกหนักๆแปลกๆนะ มันน่าจะมีของนะครับ เฮ้ย มีเสียงเดี๋ยวผมเสียงมันออกมาจากทางไหนวะเนี่ย ทางนี้มั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้นะนี่ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มกดชักโครกแล้วก็ผมให้คุณผู้ชมฟังเสียงดูนะครับ ไม่รู้ได้ยินเปล่าอ่ะอีกรอบไหม <laughs> มีเสียงชักโครกด้วยเว้ย เอาเรื่อง คิดว่าจะมีแค่แบบ ไอหัวโถส้วมโผล่มาเฉยๆผมว่าผมต้องตัดอันนี้ละครับโอเค อ่ะออก ไป ออก โอ้โหไม่รู้จะซีอะไรมาขนาดนี้ Look what's inside มีอะไรบ้างเขาบอกว่าอันนี้นะครับ Exclusive Lanyard คืออะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ1นะครับแล้วก็มี4สติกเกอร์นะมีสติกเกอร์4อัน แล้วก็มี minifigure อีก2ตัว แล้วก็มี1 Sound Effect นะครับกับอะไรไม่รู้ Toilet Container อ๋อกับไอหมอนี่ ลงไป นึกว่าจะมีขนมมาด้วยนะเนี่ยโธ่โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ เปิดฝาออกมาฝาก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่เราไม่สามารถดึงชักโครกตรงนี้ได้นะ เนี่ย <laughs> เราดึงชักโครกไม่ได้เว้ยปึ๊บ นะ ส่วนข้างในก็จะมีของเล่น นี่อะไรเนี่ย เอากระดาษแผ่นนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม คืออย่างวะ อ๋อคู่มือ อันนี้คือคู่มือนะครับเห็นปะ ปึ๊บ มีแค่คู่มือสอนการเล่นนะครับไม่มีอะไรต่อไปครับแผ่นนี้คืออะไร ลองเปิดดู น่าจะเป็นเบอร์ชัวจริงด้วยวะ อะไรเนี่ย มีใบปลิว Titan Speakerman นะครับผมแล้วก็ข้างหลังจะเป็นขายของอีกแยะไม่ได้ขายของดิมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัว minifigure ที่ถูกใส่เอาไว้ข้างในเนี่ยผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยเอารูปโชว์ขึ้นให้ดูละกันเผื่อในกล้องมันไม่ชัดนะครับเนี่ยต่อไป 2ปึ๊บ มีอีกปะ มี ปึ๊บ มีอีกไหมมีอีก มีอีก ปึ๊บหมดยัง หมดแล้วนะครับนี่ บอแบ คุณผู้ชมผมมีอะไรจะสารภาพเล็กน้อย <laughs> พอดีเมื่อกี้ผมนั่งจัดโต๊ะใช่ไหมแล้วก็ ผมก็เปิดไปถุงหนึ่งเว้ยแล้วผมเพิ่งมาดูว่าผมลืมกดอัดแล้วเนี่ยเปิดไปแล้วกล่องแรกโอ้โหซองแรกเปิดไปแล้วด้วยคือมันมีทั้งหมด4ซองนะครับนี่1อันนี้1นะครับผม1 2นะครับ3แล้วก็นี่4ซึ่งผมเปิดไปแล้ว แล้วเพิ่งมาเห็นว่ายังไม่ได้กดอัดคลิป ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรเรามาลุ้นพร้อมกันว่าในถุงสุ่มถุงแรกนี้นะ ว่ามันจะคือตัวอะไรนะครับผม พร้อมหรือยัง1 2ปึ้มแถมแถม เขาก็คือ Plunger Cameraman นั่นเองเอาเรื่องเนี่ยผมได้ Plunger เว้ยได้พี่คิริโตะถือว่าเป็นการเปิดเลิกที่ดีนะข้างหลังก็จะเป็น ไม้ดูดซ่วมนะครับกับกระเป๋า jetpack ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะถ้าเกิดกล้องมันไม่โฟกัสแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็แปะให้ดูแล้วกันแต่ว่ามันมีงานหยาบนิดนึงก็ตรงสายไฟเห็นไหมสายไฟที่หัวจะเป็นงานหยาบนะครับผมทำไมผมได้ของแต่ละทีไม่ค่อยได้ของสมบูรณ์แบบเลยวะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ตัวตึงของฝ่าย Alliance ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ Plunger Cameraman ถึงแม้ว่านายจะตุยเย่ไปแล้วนะครับ โอเค ตัวแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้บนโถส้วมยักษ์เลยโอเค ต่อไปนะครับห่อที่2ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าห่อเนี้ยมันน่าจะเป็นสติกเกอร์ครับเพราะว่ามันแบนๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มันแบบบางๆแบนๆผมแกะ figure ดีกว่าอันนี้ figure ชัวร์นะครับผมเพราะว่า ข้างใน figure เนี่ยข้างนอกเนี่ยมันจะใส่แบบนี้มาพลาสติกแข็งๆนะครับเมื่อกี้ผมแกะออกมาแล้วผมลืมอัดคลิปไง ตอนแรกพี่คิโตะเนี่ยอยู่ในเนี้ยแล้วผมก็แกะออกมาเว้ย <laughs> ลืมอัดคลิปซะได้บ้าเอ้ยส่วนถุงนี้ก็เหมือนกัน มา พร้อมยัง พร้อมแล้วก็3 2 1เปิดเลย ฟาบ อย่าได้ตัวซ้ำขอร้องละ ขออย่างเดียวนะครับไม่เอาตัวซ้ำ นะ ไม่เอาคริโต ตัวที่ผมอยากได้อ่ะคือตัวไหนวะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะคุณผู้ชม ตัวที่ผมอยากได้นะ TV Woman ผมมีแล้ว ตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้ นี่ Speaker Woman นะครับผม เพราะว่า TV Woman ผมมีน้องแล้วตัวโคตรใหญ่ ผมมีแล้วแต่ว่าผมยังไม่มี Speaker Woman นะครับ ขอละ ถ้าในถุงนี้มี Speaker Woman เมื่อไหร่ ผมจะยอมเป็นเกย์1 วัน3 2 1ปึ๊บ Speaker Woman Speaker Woman เอาเรื่องเจ็ดชิบหายแล้ว เมื่อกี้ผมพูดไปว่าไงวะโอ้ไม่นะพวกนายไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นลืมมันไปเดี๋ยวนี้โอเคครับและนี่ก็คือ Speaker Woman เป็น minifigure ตัวที่2นะครับผมถือว่าแจมเป็นตัวที่ผมอยากได้พอดีอะไรจะโชคดีขนาดนี้ว่าผม GUYWalker ดูถึงแม้ว่างานจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ก็พอรับได้นะครับผมไอซองนี้มันกี่บาทผมก็จำไม่ได้ละไอเนี่ยเดี๋ยวค่อยขึ้นราคาให้ดูนะครับ Speaker Woman นะครับผมแล้วก็นี่คือข้างหลัง นี่เหมือนจะไม่โฟกัสเดี๋ยวผมค่อย ถ่ายรูปให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมพอใจละสำหรับแพ็คนี้ที่เหลือจะเป็นตัวไหนก็ได้ได้หมด นะครับ ยิงข้างๆบี้คิริโตเลยนี่โอเคอ่ะต่อไปครับเหลืออีก2ห่อขอเปิดห่อที่เป็นสติกเกอร์ละกันนะครับเพราะว่าไม่ต้องเปิดก็รู้นะว่ามันเป็นสติกเกอร์มันบางจัดนะครับผมปึ๊บ อุ้ยโอ้เบี้ยวหมดแล้วอ่ะดูดิ ดูสภาพมา สติกเกอร์แปะตู้เย็นอันนี้ผมเอาแจกน้องๆดีกว่าเนาะ ไม่รู้น้องๆอยากได้หรือเปล่านะครับสติกเกอร์เดี๋ยวแจกน้องๆในช่องละกันนะครับเอาไปแปะตู้เย็นแปะแบบกล่องดินสออะไรเงี้ยเวลาจะไปโรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากแกะสติกเกอร์อันแรกนี่คือรูปสติกเกอร์อันแรกนะครับจะเป็นรูปของไม่โฟกัสอีกแล้ว ตายละ โฟกัสหน่อยเฮ้ย โอ้โห ไม่โฟกัสเลยนะครับผมอ่ะ พอได้อยู่ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยขึ้นรูปให้โอเคปะ เป็นรูปของSkibidi Toilet 3ตัวนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เป็น G-Man หรือเปล่าวะไม่รู้ตัวไหนเหมือนกันโอเค อันนี้คือใบแรกนะครับส่วนใบที่2ว้าวผมว่าใบนี้น้องๆน่าจะอยากได้กันนะครับผมคือ Titan TV Man กับตัวหนังสือที่เขียนว่า I want you ฉันต้องการนายนะ นี่ครับผมนี่โฟกัสสักที นะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรกันดีเอาว่าอันที่3ใบนี้ผมว่าใช่ย่อย นี่ EP นี้จาก EP ที่เท่าไหร่ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกจาก EP ที่58นะครับผมจำได้ไม่ใช่59นี่ใช่เลยฉากนี้เลยนะจาก EP ที่59นะครับหลังจากที่พี่ Titan Speakerman เนี่ยเขาหลุดจากปรสิตใช่ไหมเขาก็ออกไปบูนะครับนอกจากนั้นTitan Cameraman กับ Titan Speakerman เนี่ยก็มาจับมือกันเป็นฉากที่น่าประทับใจที่สุดนะครับผมโอเคต่อไปครับใบสุดท้ายใบที่4เฮ้ย ใบนี้ก็คือแทนก็คือพี่แดงของเรานะครับข้างล่างน่าจะเป็นจีเหลี่ยมปะ ถือมีดเสียบหัว EP ไหนวะอ๋อมีการปล่อยแสงเลเซอร์ที่ตาน่าจะเป็นจีเหลี่ยมมากกว่านะครับแต่ดูไม่เหมือนจีเหลี่ยม <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ4ใบนะขนาดก็ประมาณฝ่ามือผมเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยจัดกิจกรรมแจกของแล้วกันนะ ให้น้องๆไปติดตู้เย็นเล่นที่บ้านนะครับผมโอเคและนี่ก็โอ๊ยลืมไปเลยว่ะ มีขอนึงโอ้ยมา เริ่มกันเลย เปิด คืออะไรอ่ะอ๋อ คือป้าย เอาว่า ผมกลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรแล้วแต่ว่า เป็นป้าย Speakerman น่ะคุณผู้ชม แล้วก็แบบบูบี้หมดเลย <laughs> ดูสภาพน้องป้ายมาดิ แล้วก็มีข้างหลังสแกน QR code สแกนเพื่อดู special content ผู้ชม เฮ้ย ไม่ให้สแกนหรอกเฮ้ยฮึบชับ ฮึบชับ <laughs> special content เว้ยไม่ได้การอย่างนี้ต้องสแกนโทรศัพท์ผมไปไหน บอกว่าเป็นคลิปพิเศษสำหรับคนที่ซื้อของเล่นเหรอและนี่ดูเคสผมเคส Plunger Cameraman ที่สั่งมารอบแรกยังใช้อยู่นะครับจริงๆก็อยากจะแบ่งปันคุณผู้ชมแหละนะแต่ว่าไม่ได้ดิได้ไหม <laughs> ใครสแกนทันก็สแกนเอาละกันนะอะไรวะเนี่ย ผมว่าคลิปนี้ผมเคยดูแล้วนะ ผู้ชมเคยดูไหม ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยดูจาก มันไม่โฟกัสเลยว่ะเดี๋ยวผมเปิดกดเพย์ดิเนี่ยผมว่าผมเคยดูละ โอ้ยคลิปเห็นกันด้วย ผมว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเคยดูนะจากช่องใดสักช่องหนึ่งอ่ะที่เขาเอามาใส่ไว้ท้ายคลิปอ่ะ ใช่ไหม ผมว่าใช่ผมว่าใช่ อ่ะแค่นี้ละกัน นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากดูนะ ถ้า เกิดใครอยากดูนะก็สแกนนะครับผม ผมจะแบ่งปันให้กับทุกคนได้สแกนกันสแกนติดก็อาจับพอ3 วิพอเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวโดนคุณบูมด่านะครับผมไม่ได้ตอนนี้ผมเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับคุณบูมแล้วด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็แจกดีไหมผมไม่อยากแจกเลยว่ะผมอยากเก็บไว้ นั่งเบียวด้วยนั่งเบียวคนเดียวเล่นๆนะครับผมว่าวันนี้คลิปเปิดกล่องมันน่าจะยาวพอแล้วว่ะถ้าไงเนี่ยอีกกล่องหนึ่งที่เหลือนะซึ่งมันจะเป็นกล่องสุ่มนะครับทั้งหมดมีกล่องสุ่มทั้งหมด9กล่องเปล่าวะถ้าจะไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยผมค่อยมาเปิดอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคลิปนี้มันน่าจะยาวเกินไปนะครับผมสามารถแบ่งเป็น2คลิปได้เว้ยแล้วพอแบ่งเป็น2คลิปเนี่ยผมก็จะได้ตังค์จากยอดวิวเยอะขึ้นเป็นไงจีเนียจะเจอ แล้วพอผมมีตังค์ปุ๊บผมก็จะเอาตังค์มาซื้อของเล่นรีวิวแล้วก็แจกนะครับผม ส่วนไอ้โถส้วมนี้นะเนี่ย ที่มีเสียงเพลงเนี่ยไม่แน่นะ ผมอาจจะแจกเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่มีที่เก็บแล้วนะครับชั้นวาง figure ผมมันเล็กเกินไปอ่ะบ้านผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูได้ป่าวะ ดูชั้นวาง figure ผมนะครับณตอนนี้ เนี่ยคุณผู้ชม ชั้นวางผม <laughs> มันแน่นเอียดแล้วนะ เต็มไปด้วยมิกุนะครับนี่ก็มิกุนะครับ ข้างบนนู้นก็มิกุนะครับผม มิกุล้นชั้นแล้วเนี่ยแล้วชั้นมันเล็กมากนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวไม่มีที่วางจริงนะอาจจะแจกนะครับ อาจจะ แล้วก็ที่จะแจกอีกก็จะมีสติกเกอร์นะครับทั้ง4ใบนี้นะส่วนไอ อีกกล่องหนึ่งที่เหลือแจกแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามนะว่าวันไหนอาจจะเป็นเสาร์หน้าเลยไหมก็เดี๋ยววันอาทิตย์ให้ดูกันเลย <laughs> นะครับผมโอเคถ้าไงเนี่ยในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กับผมด้วยเพื่อที่ผม GUYWALKER จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับไปเจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย